สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้พบกับแม่เจ้าคุณกับตานะคะ คุณยายเจ้าคุณนะคะ กับคุณตาแบ้นะคะ คุณตาเดินมาแล้วนะคะพาคุณยายเราไปอาบน้ำนะคะ <laughs> ดูคุณยายนะคะ เดินมากับตาสองคนนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ จะไปอาบน้ำนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมตตาคุณยายนะคะป้อนผลไม้คุณยายตอน ค่ำๆนะคะ ถึงสี่ทุ่มนะคะ คุณยายช้างเรานะคะไลฟ์ถึงสี่ทุ่มนะคะ คุณยายก็จะปิดไลฟ์เข้านอนนะคะ หมดไม่หมดก็ถึงสี่ทุ่มนะคะ ก็ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาคุณยายนะคะ ให้คุณยายได้ค่าต้นสับปะรดนะคะ คุณยายช้างสองเชือกนะคะ ยายมะลิกับยายเจ้าคุณนะคะ เดินออกกำลังกายกับตาไปแล้วนะคะ จะไปอาบน้ำนะคะ คุณยายคนงามของเรานะคะ เดินไปแล้วนะคะคนสวยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปอาบน้ำนะคะ เดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อาบน้ำนะคะ ฝั่งนี้เป็นจิมมี่นะคะ จิมมี่คนหล่อ <laughs> จิมมี่คนหล่อนะคะ จิมมี่ จิมมี่รูปหล่อ สวัสดีแล้ว <laughs> จิมมี่รูปหล่อนะคะ อันนี้คุณยายเจ้าคุณเราจะไปอาบน้ำนะคะ ไปอาบน้ำเดินออกกำลังกายนะคะ มาจากที่นอนก็จะเข้าไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็คุณยายก็จะเตรียมตัวนะคะเผื่อมีแขกมานะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นน้องมีซับนะคะ น้องมีซับคนหล่อเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ร่มนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะคุณแม่จ๋า ไม่ได้เดินไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าจะตาจะพายายมาอาบน้ำนะคะ ก็ฝากทุกท่านเมตตาคุณยายนะคะป้อนผลไม้คุณยายด้วยนะคะ เดินออกกำลังกายแต่เช้าๆเลยนะคะ เดินจูงออกกำลังกายนะคะคุณตาของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ ก็จะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นกับช่องเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีแม่ๆท่านรู้จักเท่าไหร่นะคะคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะฝากเมตตาช้างชราทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ตอนนี้คุณยายช้างของเรานะคะ ก็จะเข้าไปนะคะรออาบน้ำนะคะ ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็ก ๆนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า <laughs> จะไปอาบน้ำนะคะ ตาก็จะรอคิวนะคะ รอคิวอาบน้ำนะคะ ก็ ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านเข้ามาเมตตาคุณยายนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าก็ขอสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาป้อนผลไม้คุณยายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย